สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำฝึกทำแบบฝึกหัดนะครับ ข้อที่ สิบเอ็ดจุดเก้า กันนะครับ อ้อยมีเงินเป็นธนบัตร หนึ่งร้อย บาท สี่ ใบนะครับ และธนบัตร ห้าสิบ บาท สาม ฉบับนะครับ สาม ใบ สาม ฉบับนะครับ หนึ่งร้อย บาท สี่ ฉบับ แล้วก็ ห้าสิบ บาท สาม ฉบับ ผึ้งมีเงิน P บาทนะครับ ถ้าอ้อยและผึ้งนะครับ มีเงินรวมกันนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ แล้วผึ้งมีเงินกี่บาทครับ ข้อนี้ก็ทำยังไงครับอ่ะหาหาก่อนนะครับ อ้อยนะครับ มีเงินกี่บาทนั่นเองนะครับ อ้อยเขาบอกว่ามี หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ หนึ่งร้อย ฉบับละหนึ่งร้อย ฉบับละหนึ่งร้อยนะครับ กี่ฉบับครับ สี่ ฉบับ เพราะเพราะฉะนั้น หนึ่งร้อย คูณ สี่ เลยครับ บวกกับอีกอะไรครับ บวกกับอีกธนบัตร ห้าสิบ บาท สาม ฉบับก็คือ ห้าสิบ คูณด้วย สาม นั่นเองนะครับอ่ะบวกกันเลยครับ อ้อยจะมีเงินกี่บาทครับ สี่ร้อยคูณสี่ได้ สี่ร้อย นะครับอ่ะหนึ่งร้อยคูณสี่ได้ สี่ร้อย แล้วก็ ห้าสิบคูณสามได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นนะครับ อ้อยจะมีเงินกี่บาทครับ สี่ร้อยบวกหนึ่งร้อยห้าสิบได้เป็น ห้าร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับอ่ะแล้วเขาบอกว่าผึ้งนะครับ ผึ้งมีเงินกี่บาทครับ P บาทนั่นเองนะครับ P บาทก็คือไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แล้วเขาบอกว่าถ้าอ้อยกับผึ้งมีเงินรวมกัน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท หมายความว่าเงินของอ้อย ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ บวกด้วยเงินของผึ้งคือ P บาทนะครับ เท่ากับกี่บาทครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ แล้วเขาถามว่าผึ้งมีเงินกี่บาทอ่ะเขาหา P ว่ามีเงินกี่บาท ข้อนี้ทำไงครับ แก้สมการนั่นเองนะครับอ่ะแก้สมการเลยครับ ตัวนี้เป็น ห้าร้อยห้าสิบ ตัวนี้เป็นบวกอยู่ย้ายไปเป็นอะไรครับ เป็นลบนั่นเองนะครับ ลบ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ P มีเงินกี่บาทครับ ก็เอา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ลบ ห้าสิบ นั่นเองนะครับ เก้าลบศูนย์เหลือ เก้า นะครับ สิบสี่ นะครับ ลบห้าเหลือ เก้า อันนี้ถูกยืมไปเหลือ สิบสาม สิบสาม ลบห้าเหลือ แปด เพราะฉะนั้นกี่บาทครับ อ้อยมีเงินกี่บาทครับ อ่ะ ผึ้ง ผึ้ง ผึ้งมีเงินกี่บาทครับ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ ก็นับจำนวนเงินแล้วครับ แล้วก็ทำไมนั่นทำไมกันนั่นเองนะครับ แก้สมการนะครับ อ่าครับ